แดงตามหม้อกระแดงโตแตก มันคืออะไร
มา
Thank you. Can I take this bowl?
Do you want it?
Yes.
What will you do with it?
I will take it to Papa.
Why? You like to give Papa?
Because Papa is excellent.
Papa is excellent.
Okay, no problem.
Do mommy this first.
Thank you.
I have to. I got here. Thank you, Mommy. Bye bye. You see you up tomorrow.
Not yet. Go. ไป ได้ไหมลูกเป่ากัน
มันยังไง
ได้นี่ไงพุกเลย เออแล้วก็ม้วนข้างมือ เราต้องรัดแน่นไหมอันนี้ลูก
แน่น
ปั๊มได้นี่ ไอ้ยะ ไอ้ยะ น้องคุณจะลากเว้ย โอ้ได้มานี่ยัยอันนี้
มัน เอาไปตู้เดี๋ยวคุณประตูมือ
เหนื่อยไหมอะลูก น้องปลานู่นเขาได้ตั้งกี่ลูกเราไม่ได้ที่นี้เลยนู้นเขาได้กันกี่ลูกแล้ว นู้น เราลูกเราไม่ได้ที่อ่ะ
ไป
อ้าวพี่น้มยางกุ้งอยู่คนเดียวล่วงไม่มาที่เออ
หมดไฟกันเดี๋ยวป้าลงไปไปนะ
หนีหนีหนี
นี่
กลัวเหรอ
ไป ลูกเราคุณไปคุณไปด้วย
ไหนไหนไข่จุ
เฮ้ย
ไม่ต้องร้อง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 
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอยู่เฉย ว้า
ด้วยตัวนี้ด้วยตัวนี้
แจ็คลองดู
ขอบคุณครับ
แจ็คลองดู
แรงมากใช่ไหม one two
อย่า
ตรงนี้ไหม
ป๋าเฟี้ยงลงมือเลย เบบีไม่ร้องเก่งมากลูก
ยังเจอยังครับ
ไม่ผ่าเข้าบ้านก่อนไหม
แล้วคุณเราก็ไปตัวกันเหรอ เราเรียกเราในบ้านป่า
เราเล่นบอลลูนในบ้านดีกว่า
อะไรว้าเลย
ไปไปลงอย่างก่อนไป
หัวไม่น่าจะได้รู้
เออร่อยเวอร์
ย่านะ
มันเข้าใจว่าปลื้อ
พวกคุณมันก็ได้
ตอนน้องเราอะไรได้แค่รู้เรื่องเดี๋ยวไป
ออกมาป้าออกมาออกมา เรียเข้ามาเรียเข้ามาเรียเข้ามา
พี่มาดึงฟีนเลยนู่นเลยแต่นู้นเด็กไม่มาเลยเลยของก้อนนี้ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ย
เอาพี่สองคนสองคนควบสองควบสองควบสอง
นี่มีแต่พวกมันขึ้นปอนึ่งเลย
ควบสองควบสองนะ ควบสองควบสอง
พี่ยาเอาไฟออกก่อนลูกไอ้ไม่เอาลูก
เรียไฟส่องกบออกก่อนลูก
สองกบเดียวลูก
เอาแค่แต่ละช็อตเลย
ไม่ได้ แม่ก็แล้วคืออะไรอ่ะ
อาทิตย์ดูกล้องลูกนี่นี่นี่
ที
ทีมานี้
ตุ้ยดู
อยากได้เลขไหนหยิบเลขนั้นลูก
น้องได้ข้องน้องเรียนเอาทิพย์น้องร้องไห้นะ
ไม่ไฟถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอชิ้นใหญ่ขอชิ้นใหญ่
แป๊บนึงนะคะ ลงอยู่ตรงนี้
ได้ให้ทางถ่ายรูปก่อนตอนทุ่ม
ทำไมเราไม่เอียง
เดี๋ยวลูกห้าก่อน มีเหล็กซ่องเอาอะไรบอกไหมมีซ่อง
ก็บังคับ
มีอะไรบอกไหม
เราเล็กบังคับ
อะไร เหล็กซ่องเหล็กเหล็กตั้งหรือเหล็กอะไรเร็ว
เอาเล็ก
เหล็กอะไร เหล็กอะไร
เล็ก
เอาเหล็กโอเค
เดี๋ยวเราพี่
นี่หมาย
อันนี้กูระบังคับใช่ไหม
หมายเลข6เหลือ 2กับ3นี่ยาวอะไร
ลูก
สาม
มันเลือกไว้แล้วเลยใจมันเหลือซ้ำหวะ
สามนี่ของหนูหมายเลขนี่มัน
แม่
นี่ของหนูค่ะ
ได้อันใหญ่
โอ้หนูได้อันใหญ่
5กับ2น้องเธอเอาอะไร5กับ2เอาอะไร เอาเลขอะไรเอาไปยิบนี่ยิบอันนี้เอา5กับ2เอาอะไร
ดูของพี่ใหญ่กว่าใหญ่
2เอาอันนี้ก็ของเธอ
โอ้
เลยไปแกะเลยโอ้
โอ้ อยากได้เลยค่ะ
ต้องง่ายเลยน้อง
อยากได้เลยลูก
เอาเดี๋ยว เอารับค่ะ ค่ะ
เบบีนี่
เหลืองเลย
เบบี
นี่ของเบบีเย้ โอเค
โอเคเรียบร้อย
อุ้ย
เอาแต่ละคนแกอันไว้ใช่ถูกต้องไม่ใช่
เย้
ไอตัวนี้รองทุกปีเลย ไอตัวนี้รองทุกปีเลย ไปก็บีเก้นะบีเก้กับไอ้น้องไหม ไอ้น้องแกเองเหรอ ทีนี้มันทำให้ดีนะ
ปีนี้มันดองแล้วเหมือนเดิมเลย
เทปแกะยังไม่จบ
เอาไปอาทิตย์ไม่แกที
เรือคืออะไรอ่ะมันของอาทิตย์
ใจตั้งใจประกอบมากเลย
ตุ้ย
ตั้งใจมากเลย
จ่าตุ้ยมันต้องมีเล็ก
เขาเล่นกันอยู่ข้างนอกสนุกอะครับ แล้วหนูอะ หนูยังไงครับ